สวัสดีครับดูทางมาอันนี้ทีมงานลาดตระเวนไฟป่าของบ้านร่มเย็นนะครับ ดูนะครับอันนี้เป็นจิตอาสานะครับ ดูนะครับ อันนี้เป็นพ่อหลวงนะครับ ดู
สู้ๆครับ พยายามควบคุมไฟป่าอยู่ วันนี้วันสุดท้ายนะครับ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายด้วยนะครับ ดูโอ้โห
ในการลาดตระเวน
ไปกันเยอะเลยนะครับ ดู นี่เป็นทีมงานจิตอาสานะครับ ดู ก็พร้อมลุยแล้วนะครับ วันนี้ไปลาดตระเวนนะครับ อันนี้ครับของบ้านร่มเย็นนะครับ นี่ครับพ่อหลวง นี่ก็จิตอาสานะครับ จะไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอผู้ช่วยนะครับ ดูนะครับ มีหลายคันนะครับ ดู ตอนนี้ก็รอนะครับ รอสักครู่ เตรียมตัวจะไปแล้วนะครับ ดูนะครับ วันนี้ชุด safety นะครับ ดู โอ้โห วันนี้เต็มยศนะครับ ซานาเงาซานาซานาแฮ นาปาตีนาปาตีผู้ช่วยโง่ล้อแฮ ดูนะครับ อันนี้เป็น CRF 300 นะครับ 2 4 6 8 10 มีอยู่ประมาณ 10 คันนะครับ ดู CRF มีประมาณ 6 คันนะครับ แล้วก็ KLX อีกประมาณ 4 คันนะครับ ก็ รอ นะครับ อะไรมาจอดที่นี่เลยจมูนี่มาถึงแล้วครับผู้ช่วยมาถึงแล้วนะครับ จะไปแล้วนะครับ นี่ก็เป็น CRF 300L นะครับ นี่สินคูนะครับ กับฮานานะครับ ไปแล้ว นี่ผู้ช่วยนะครับ ไปแล้วนะครับ อาสาครับ อาสาไม้ ก็จีกันล่ะ
เวลาใต้ดิ
อ๋อ ดูพี่เขาน่าจะตั้งเวลานะ วันนี้เป็นลาดตระเวนไฟป่าวันสุดท้ายด้วยนะครับ นี่เป็น KLX 140 ครับ อันนู้นเป็น CRF 300L ดูนะครับ ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ อาเซนะครับ อาเซ แล้วก็ดาสกองจานานะครับ ไปแล้วครับ อาบังนะครับ อาสนายนะครับ อันนี้ก็พี่เซเว่นนะครับ เหลืออยู่ประมาณ 4 คันนะครับ เดี๋ยวนะผู้ช่วยจับมูว่าไปแล้วนะครับ ไปแล้วไปแล้วฮะสินชัยก็ไปแล้ว โอ้เสียง ดูนะครับ สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมลุยแล้วนะครับพ่อหลวงสตาร์ทมอไซค์แล้วครับดู ก็ตอนนี้พ่อหลวงก็ไปแล้วนะครับ นี่ก็เป็นผู้ช่วยจมูนะครับ คันที่ 2 จะมาแล้วนะครับ วันนี้สตาฟจากที่นี่นะครับของบ้านสินชัยนะครับ ไปแล้วนะครับ กันจูเนียร์ไปแล้วนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วนี่สองคันนี้เป็นคันสุดท้ายนะครับ ไปแล้ว